จังหวัดร้อยเอ็ดตั้งอยู่ตอนกลางของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ลักษณะภูมิประเทศโดยทั่วไปเป็นที่ราบสูง มี 20 อำเภอ 193 ตำบล 2,481 หมู่บ้าน มีประชากร 1,300,000 เศษ อาชีพส่วนใหญ่ประกอบอาชีพด้านการเกษตร ตำบลดงครั่งน้อย อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ด 1 ใน 193 ตำบล ตั้งทางทิศใต้ของจังหวัดร้อยเอ็ด อยู่ในเขตทุ่งกุลาร้องไห้ ห่างจากจังหวัดประมาณ 70 กิโลเมตร มี 13 หมู่บ้าน ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทำนา เป็นการผลิตข้าวหอมมะลิอินทรีย์ชั้นดีของโลก ชุมชนตำบลดงครั่งน้อย เป็นชุมชนที่มีทุนในชุมชนหลากหลาย ประกอบด้วย ทุนมนุษย์ ทุนเงิน ทุนธรรมชาติ ทุนสังคม ทุนกายภาพ มีการพัฒนาหมู่บ้านชุมชนมาอย่างต่อเนื่อง หลังจากได้เข้าร่วมโครงการเสริมสร้างและพัฒนาผู้นำการเปลี่ยนแปลง ผู้นำชุมชนร่วมกับประชาชนในชุมชน ได้ดำเนินการขับเคลื่อนโดยการนำทุนชุมชน การน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงดังกล่าว มาใช้ในการพัฒนาชุมชน และบูรณาการกับภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง โดยใช้หลักบวร ใช้พลังชุมชนในการขับเคลื่อนพัฒนาชุมชน โดยผู้นำชุมชนทำก่อนเป็นต้นแบบแล้วขยายผลไปทุกครัวเรือน กิจกรรมที่เกิดขึ้นดังนี้ 1. ด้านสร้างความมั่นคงทางอาหารประกอบด้วย กิจกรรมขยายพื้นที่ปลูกผักปลอดสารพิษพิชิตโควิด -19 ปลูกในพื้นที่สาธารณะรอบหนองน้ำ ปลูกพืชสวนในบริเวณพื้นที่ทำการเกษตรแบบผสมผสานตามหัวไร่ปลายนา ปลูกพืชผักสวนครัวรั้วกินได้ และไม้ผลในบริเวณบ้านทุกครัวเรือนของตำบลดงครั่งน้อย จากบ้านโพนฮาดหมู่ที่ 12 ขยายผลไปทั้ง 13 หมู่บ้าน การปลูกผักริมถนน 1 หมู่บ้าน 1 ถนนกินได้ ปลูกผักในวัด ในโรงเรียน ในองค์การบริหารส่วนตำบล การจัดตั้งธนาคารเมล็ดพันธุ์ผัก เมล็ดพันธุ์พืช การเลี้ยงโคเนื้อ การเลี้ยงสุกร การเลี้ยงสัตว์ปีก ได้แก่ ไก่พื้นเมือง ไก่สามสายเลือด ไก่พันธุ์ไข่ เป็ดเนื้อ เป็ดไข่ การทำประมง ได้แก่ การเลี้ยงปลาดุก การเลี้ยงกบ การเลี้ยงหนูนา การเลี้ยงจิ้งหรีด การทำกับดักไฟล่อแมลง การแปรรูปผลิตผลทางการเกษตร เช่น การแปรรูปน้ำผักผลไม้เพื่อสุขภาพ สลัดโรล โดนัทจากแป้งข้าวหอมมะลิ การแปรรูปสบู่จากข้าวหอมมะลิ 2. การสร้างสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืน การบริหารจัดการขยะ กิจกรรมทำถังขยะเปียกรักโลกทุกครัวเรือนในตำบล ธนาคารขยะทั้ง 13 หมู่บ้าน การจัดสุขลักษณะในบ้านให้น่าอยู่ ร่วมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม พร้อมทั้งกิจกรรมเดือนละวันฉันและเธอ เป็นการพัฒนาหมู่บ้านร่วมกัน เช่น การปรับสภาพภูมิทัศน์ในหมู่บ้าน การปลูกต้นไม้ในที่สาธารณะเดือนละครั้งทุกหมู่บ้าน 3. สร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม การปฏิบัติศาสนกิจ การทำบุญตักบาตร และเข้าร่วมกิจกรรมสำคัญทางศาสนา ทุกครัวเรือน รณรงค์งานบุญ งานเศร้า ปลอดเหล้า ปลอดบุหรี่ การออกกำลังกาย กิจกรรมป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด การเกื้อกูลแบ่งปัน ชุมชนดงครั่งน้อย 13 หมู่บ้าน ได้มีการปันรัก ปันสุขในชุมชน ประกอบด้วย ข้าวสาร อาหาร ผัก ผลไม้ สัปดาห์ละ 1 ครั้ง และได้ปันรักปันสุขให้ชุมชนดงแดง อำเภอจตุรพักตร์พิมาน จังหวัดร้อยเอ็ด ในห้วงสถานการณ์โควิด-19 จากการขับเคลื่อนกิจกรรมการสร้างความมั่นคงทางอาหาร สร้างสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืน สร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม ของผู้นำชุมชนและประชาชนตำบลดงครั่งน้อยที่ทุกคนมีส่วนร่วมคิด ร่วมวางแผน ร่วมพัฒนา ร่วมรับผลประโยชน์ ร่วมติดตามประเมินผล โดยใช้หลักบวร การบูรณาการการทำงาน ใช้ทุนชุมชน และการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในการขับเคลื่อนทำให้ประชาชนดงครั่งน้อยมีความมั่นคงทางด้านอาหาร คนในชุมชนลดรายจ่าย และมีรายได้เพิ่มขึ้น มีภูมิคุ้มกันและสิ่งแวดล้อมที่นำไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน เป็นชุมชนสีเขียว มีการแบ่งปัน มีความเกื้อกูล มีความรักความสามัคคีสืบไป